สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาวิ่งในคุกกี้รันหรือมาชูตบอลในโปเกมอน แต่เราจะมาสร้างสวนสัตว์กันทุกคน นี่คือที่ดินเปล่าของเรานั่นเอง เราจะเนรมิตทุกอย่างให้กลายเป็นสวนสัตว์ที่น่าทึ่ง แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ที่สำนักงานกดเข้าไป มีภารกิจ ภารกิจคืออะไรเอ่ย อ้าว เสร็จเลย อ๋อ โอเค สร้างกรงอย่างนั้นเหรอ สวนสัตว์ไม่มีกรงก็มันจะแปลกๆ เราก็ต้องสร้างกรงหน่อย อ้าว กรงหญ้าละกัน ดูชุ่มชื้น อ่า จัดมา สร้างตรงนี้ละกัน นี่ ประมาณนี้ ประตูอยู่ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้ว อ๋อ ง่ายมาก เดี๋ยว ทิมโบจะให้สัตว์เราอย่างนั้นเหรอ เพราะมันล้นเหรอ โอ้ ออสเตรเลียก็ต้องพูดถึงจิงโจ้ ให้จิงโจ้เราเหรอ กระต่าย เออ ก็โอเคอยู่กระต่ายได้ของฟรีมาเราก็ชอบของฟรีอยู่นะ นี่อยู่ตรงนี้ไปเลย กระต่ายน้อย แคทลิน นักลงทุนจะมาลงทุนกับสวนสัตว์เราเหรอ เดี๋ยวสัตว์เราไม่มีอะไรกิน ตอนนี้กำลังหาน้ำ น้ำอยู่ไหนเนี่ย เราจะเอาน้ำให้กระต่ายอ่ะ อ้าว กระต่ายไม่มีน้ำอ่ะ แต่เขาให้เราเปิดสวนสัตว์แล้ว เปิดก็เปิด แต่สวนสัตว์เรายังไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ เราได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วย นายกมาเปิดสวนสัตว์เราเหรอ ก็เลิศอยู่นะ หวังว่าจะมีคนรู้จักสวนสัตว์เราเยอะนะ สวนสัตว์เราชื่อเดอะโจ๊กนะทุกคน อย่าลืมแวะมาล่ะ เอ้า สวนสัตว์เปิดแล้ว ถ้ามีกรงเดียวคือกรงกระต่ายแล้ว กระต่ายก็ไม่มีหนามด้วย มันจะตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมทุกคน นี่ เจอแล้ว จัดไป ของเล่นอีก เออ กระต่ายเล่นอะไร เล่นลูกบอลเหรอ กระต่าย เอาไป หนึ่งลูก อ่า โอ้ ชอบใจเหรอ ผู้เข้าชม ชอบใจกระต่ายกระโดดเด้งดึงน่ารัก ดุ๋งดุ๋ง ตอนนี้ขาดอะไร ร้านค้า ต้องสร้างร้านค้าเหรอ เดี๋ยวตอนนี้หาน้ำไม่เจออ่ะทุกคน มันอยู่ตรงไหนเนี่ย คือพยายามหาแล้วอ่ะ มันอยู่หมวดไหนอะน้ำ เดี๋ยว อะไรเนี่ย วิจัยเหรอ อืม ก็โอเคนะ วิจัยฟรีด้วย รับเลย เดี๋ยวเราสร้างศูนย์วิจัยก่อนทุกคน สร้างไว้ตรงไหนดี อ่า อยู่ตรงกลางเลยแล้วกัน บังคับจ้าง อ่ะ ก็จ้าง ไหนขอดูการวิจัยหน่อย อืม อ๋อ มันคือแบบพวก perk เนาะ เอามานั่งก่อนเลยแล้วกัน ดีไหม ให้คนได้นั่ง เออ เอามานั่งก่อนเลย ตอนนี้ยังหาปั๊มน้ำไม่เจอเลยอะ ปั๊มน้ำอยู่ไหน คือกระต่ายจะรู้แล้วว่าขาดน้ำกำลังหาอยู่ ใจเย็นเนาะแคทลีน ตัดมาแล้วตอนนี้ <laughs> ตัดมาแล้ว ตอนนี้เจอปั๊มน้ำแล้วทุกคน และเรากำลังรับสมัครงานอยู่ เออ มีคนสมัครด้วย รับสมัครภารโรงนะ หนึ่งดาวเองเหรอ ไหนขอดู status หน่อย โอ้ หนึ่งดาวแต่เต็ม แต่เกินครึ่งหลายอันอยู่ก็โอเค จ้างเลย ไม่เรื่องมาก อ่า ขอให้พนักงานในสวนสัตว์นี้ตั้งใจทำงานก็พอนะ อืม ซื้ออะไรดี หมูดีกว่า แต่เดี๋ยวต้องสร้างกรงก่อน เออ เราเอาหมู กระต่ายเรามีแล้ว เอาหมูน้อยดีกว่า หมูน้อย สร้างกรงให้หมูน้อยก่อน ไอ้ ทำเหมือนกระต่ายเลย เออ กรง เดี๋ยวเราจะสร้างต้นไม้ด้านหลังด้วย อ่า เรามีบทเรียนแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องสร้างอ่าง อ่างน้ำก่อน ให้น้ำกิน อ่า ลายธรรมชาติตรงนี้ อ่า และของเล่น ชิ้นหนึ่ง อ่า ให้หมูเล่นหน่อย หมูเล่นลูกบอล อ่า เราก็มาซื้อหมูเลย กี่เหรียญ ยี่สิบสามเหรียญถูกๆ ตอนนี้เรามีเป็นพัน นี่ อ้าว หมู ทำไมใช้พื้นที่เยอะขนาดนี้ล่ะน้องหมู แก้ไขกรงก่อน หมูตัวเล็กนิดเดียวแต่พื้นที่ใช้เยอะมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมแวะมาดูสวนสัตว์เรานะ หรือถ้ามาดูที่สวนสัตว์เราไม่ได้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสวนสัตว์นี้ต่อไปนะทุกคน เขาผสมพันธุ์กันตอนไหนอะเนี่ย เรามัวแต่วุ่นวายอยู่กับหมู มิบ กระต่ายร้องมิบเหรอทุกคน กระต่ายร้องว่าอะไรคอมเมนต์บอกหน่อย ในเกมมันเขียนว่ามิบอะ มิบมิบ มิบมิบแบบนี้เหรอ เดี๋ยว ลูกสุนัขหาย อืม มีคนทำลูกหมาหาย เราจะจับมันแต่งเป็นสิงโต หรือจ่ายห้าสิบเหรียญเพื่อโฆษณาหาเจ้าของมันทุกคน เป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไร จับมันแต่งเป็นสิงโตแล้วมาหลอก หรือยอมจ่ายโฆษณาทุกคน เออ เราเลือกอะไรดี ระหว่างความดีกับความชั่ว ถ้าหมาเราหายอ่ะ เราก็อยากได้คืนเนาะ ขอนั่งสมาธิคิดแป๊บนึงนะทุกคน เอานะ เออยอมโฆษณาดีกว่า คิดถึงใจเราอะเนาะ มันจะมีระบบความดีกับความไม่ดีด้วย เราเลือกความดีนะทุกคน ตอนนี้กำลังจะสร้างสวนหย่อมให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้มาผ่อนคลายหลังจากที่เดินเหน็ดเหนื่อยเนาะ นาฬิกาอยู่ตรงนี้บอกเวลาว่า เอ้ย กี่โมงแล้วหิวข้าวไหม ถ้าหิวเราก็มีร้านไส้กรอกฮอทดอกให้กิน มีที่ของที่ระลึก ถ้าหิวน้ำก็มีตู้กดน้ำ ถ้าหิวขนมมีตู้กดขนม เรามีมานั่งให้คุณได้พักด้วย เออ ตอนนี้ก็กำลังสร้างสวนหย่อมอยู่ เพื่อให้บรรโลงใจนั่นเอง อ่ะ เพิ่มหญ้าไป เพิ่มดอกไม้ไปสักหน่อย เป็นไงล่ะ เหมาะที่จะมานั่งกินขนมแล้วก็ดูกระต่ายกระโดดโหยงโหยง ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคน ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็เดินมาข้างหลังเลย เราก็สร้างถังขยะหน่อย เผื่อเข้าห้องน้ำเสร็จอยากทิ้งขยะ อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะทุกคน ภารโรงมีแค่คนเดียว <laughs> ตอนนี้ภารโรงมีแค่คนเดียวนะ อ้าว เวลาปิดสวนสัตว์แล้ว แต่ห้องน้ำเพิ่งสร้างเสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเข้าใหม่พรุ่งนี้นะ โอ้ หมูมาส่งแล้วทุกคน หมูดำของเรา หมูน้อย ตอนนี้นี่คือสภาพสวนสัตว์เรานะทุกคน เรากำลังสร้างกรงอีกกรงเพื่อที่จะเอากระต่ายเนี่ยไปแลกกับห่านนะทุกคน สวนสัตว์เราจะได้มีสัตว์ที่หลากหลายมากขึ้น นี่ก็เอามาแลกเลย เขาแลกได้นะ ลาก่อนนะ เจ้ากระต่ายน้อย ได้ห่านตัวเมียกับตัวผู้มานะ คู่หนึ่ง จัดไปทุกคน สวนสัตว์เราเนี่ยกำลังขยับขยาย โอ้ เด็กน้อยชอบกัน เด็กน้อยเนี่ยส่วนมากจะชอบกระต่ายนะ ดูเขามาดูกรงกระต่ายเยอะเลยอะ กรงหมูอะไม่มีคนมาดูบ้างหรอ หมูน้อยก็น่ารักนะ นี่หมูน้อยกระโดดดึงๆ กระโดดแข่งกับกระต่าย โอ้ หมูเตะลูกบอล สวนสัตว์เราจะต้องยิ่งใหญ่อลังการดาวสิบห้าล้านแปดเก้าดวงเลย ตอนนี้รู้สึกว่าคนเริ่มหลั่งไหลมากันเรื่อยเนาะ เงินก็ได้เยอะ เรารู้สึกว่าเราบริหารสวนสัตว์เนี่ย ค่อนข้างดี อ่า ตอนนี้เราก็มา ปรับแบบไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปเนาะ อ่า ใช้เนื้อค่อนไปทางดีหน่อย ผงชูรสก็ ใส่ไปสักนิดละกัน เออ ให้มันมีรสชาติบ้าง เผื่อคนติดใจในอาหารเราจะได้มา จ่ายเงินค่าเข้าเพื่อมาซื้ออาหาร ถึงไม่ดูสัตว์ แต่ก็มาดูมากินอาหารได้ เออ อ่ะ เช้าวันใหม่แล้วทุกคนวันที่ห้าแล้วตอนนี้เราก็ได้แอบไปสร้างของเพิ่มเติมนี่ ตอนนี้ก็กำลังตกแต่ง ตรงห้องน้ำกับมีศาลาให้พัก เหมือนเดินมาเหนื่อยๆมาเข้าห้องน้ำแล้วเออพักหน่อยหลบแดดหน่อย แล้วก็มีเครื่องขายน้ำเครื่องขายขนมเนี่ยอยู่ทั่วเลยนะ เพราะคนผู้เข้าชมเนี่ย รู้สึกว่าจะหิวมาก ร้านฮอทดอกมีร้านเดียว ใครหิวมากๆก็มาซื้อฮอทดอก ใครจะกลับแล้วก็ซื้อของฝากไปได้นะ นี่มีร่มด้วยเดี๋ยวสร้างร่มนะ ให้ ไม่โดนแดดมากเกินไปแบบนี้ วี ไอ พี มาเหรอ ไหนดูหน่อยซิ วี ไอ พี มีอะไรดี แต่สวนสัตว์เราเนี่ยจะปฏิบัติกับทุกคนเท่ากันหมดนะ ไม่มีใครเป็น วี ไอ พี ทั้งนั้น เดี๋ยวเราลองดูว่า วี ไอ พี ทำอะไรได้ ไหน วี ไอ พี ขอคุยด้วยหน่อย ปึ๊บ โจเซฟเหรอ แอบมาขายสัตว์เหรอ เราแจ้งตำรวจดีกว่าทุกคน อย่า อย่าทำเรื่องไม่ดีในสวนสัตว์เรา เดี๋ยวเราจะเสียชื่อเสียงนะ น้องกระต่ายหิวเหรอ พาลงทำไมไม่มาเก็บอึน้องกระต่าย อ่ะ ตอนนี้ห่านก็ได้มาส่งที่สวนสัตว์เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ๋อ ห่านมาแล้ว โอ้ ภารกิจเสร็จ โอ้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เราได้ลงข่าวด้วยเหรอ นายกเทศมนตรีพอใจในสวนสัตว์เราทุกคน และอนุมัติให้ขยายสวนสัตว์ได้ เอ้ย เป็นสัญญาณที่ดีมากว่าเราเนี่ยบริหารสวนสัตว์ได้ดีเยี่ยมนะทุกคน อืม ซื้อที่ดินสามร้อยเหรียญเลยเหรอ ขอเก็บไว้ก่อนละกัน นี่ห่าน ห่านก็กระโดดนะทุกคน หรือสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เราทุกตัวเนี่ย <laughs> มันจะกระโดด มันไม่สามารถเดินปกติได้ เอ้ย ห่านน่ารักไหมล่ะ ห่านร้องโอ๊กเหรอ กระต่ายร้องมิฟ ห่านร้องโอ๊ก หมูร้องอะไร ทุกคนคอมเมนต์หน่อย ทำไมสัตว์ในสวนสัตว์เรามันแปลกๆ ทุกคน เราก็แอบไปสร้างซับเวย์มาอยู่ข้างศาลาข้างบนเรานะ สวนสัตว์เราเนี่ยพัฒนาไปอย่างมาก เรารู้สึกว่าเราบริหารสวนสัตว์ได้ดี และสัตว์ก็มีศาลาให้พักหลบแดดด้วยยกเว้นกระต่ายนะ เพราะว่ากรงมันแคบเกินไปอ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราหาปุ่ม เอ้า เจอแล้ว เราหาปุ่มซื้ออาหารไม่เจอทุกคน ก็ว่าทำไมสัตว์มันอดอยากมาหลายวัน ซื้ออาหารมันหมด เราหาปุ่มอยู่นานมาก ดีนะ พวกสัตว์เนี่ยไม่หิวตายไปก่อน เจอปุ่มแล้ว เอ้ย คนชอบ คนชอบสวนสัตว์เราเยอะเลยทุกคน เรารู้สึกว่าสวนสัตว์เราเนี่ย บริหารดีได้กำไรแน่นอน เอาหิวน้ำ ซื้อน้ำ เออ มีที่ขายน้ำอยู่นะ หรืออยากกินฮอทดอก อ่า ก็ไปซื้อได้นะ ถ้าอยากกินฮอทดอก อ่า ซื้อเหรียญที่ระลึก ก็ซื้อได้เหมือนกัน เราจะเอาเงินส่วนนี้มาพัฒนาสวนสัตว์เรานั่นเอง มีสัตว์อะไรน่าซื้อบ้าง เอ่อ กระต่ายกับห่านเหรอ ซื้อห่านแล้วกัน อีกสักตัว อ่า อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูว่าสวนสัตว์เราเนี่ยมันพัฒนาจากตอนแรกมาค่อนข้างเยอะอยู่ โอ้ เจ็ดวันแล้วด้วยนะทุกคน เจ็ดวันเนี่ยจะมีการสรุปยอดเงินทั้งหมด ขาดทุนกำไรต้นทุนอะไรยังไงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดของวันแรกกัน นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราต้องกู้เงินเหรอ ถ้าเราไม่กู้ไม่ได้เหรอ คือเราขาดทุนเหรอ แต่ทำไมในความรู้สึกมันรู้สึกว่าได้กำไรล่ะ เงินมีอยู่ศูนย์ เราต้องกู้มาสองร้อยห้าสิบกลายเป็นหนี้ โห มันแพงที่เงินเดือนหรือเปล่าเนี่ย เงินเดือนเราจ่ายไปแปดร้อยเหรียญทุกคน ค่าไฟก็ไม่เยอะ ค่าน้ำก็ไม่เยอะ รายจ่าย ห้าพัน กำไรติดลบ โอ้ my god ทำไมในความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราบริหารได้ดีมากทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราจะสู้ เราจะสู้เพราะเรากู้เงินมาแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปสร้างสวนสัตว์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ